สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างเกรซปืนยิงปลานะครับผมวันนี้เป็นงานถ่ายเป็นงานปืนหนังสติ๊กยิงในลำกล้องนะครับผมยิงในรางนะครับ เป็นทรงปืนแก๊ปยาวนะครับ ทรงปืนแก๊ปโบราณนะครับทรงยาวนะครับ ไม้ประดู่สวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานพันท้ายไม้ประดู่ ลายสวยนะครับเคลือบเงาให้นะครับเงาเลยครับ วิ่งต่อเส้นอะคริลิกนะครับสีแดงให้นะครับ อุดท้ายให้นะครับ แบบเรียบๆนะครับ พันท้ายยาวประมาณเก้าสิบถึงแปดสิบถึงเก้าสิบเซนประมาณนี้นะครับบางกระบอกก็แปดสิบบางกระบอกก็เก้าสิบนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นเก้าสิบเซนนะครับ ระบบไกเป็นล็อก safe ในตัวนะครับรางเป็นราง ใส่ลูกได้ถึงสิบเจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ลูกเด็กลูกเหล็กแปดมิลได้นะครับแต่ต้องใส่หลายลูกหน่อยนะครับผม เพราะว่าจะเป็นแม่เหล็กอยู่ที่หัวส่งนะครับ ตัวดันลูกนะครับจะมีแม่เหล็กฝังไว้ให้นะครับ ไกก็สามารถดึง ดึงตัวส่งลูกเนี่ยคล้องนิ้วสองนิ้วอย่างนี้นะครับ คล้องนิ้วสองนิ้ว กล่องมาปุ๊บมาล็อก ที่ตรงไกด้านในนะครับ ผมจะมีตัวเข็มดันไกไปให้นะครับ ถ้าไกมัน เดี๋ยวนะครับผมหาก่อนเอาไว้ไหน ถ้าไกตัวข้างในนะครับมันจะมีข้างในเนี่ยถ้ามันขึ้นมาบนนะครับปกติแล้วไกถ้าเรายิงไกมันจะต้องอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับ มันจะพร้อมขึ้นนะครับถ้าอยู่ข้างหลังแบบนี้จะพร้อมขึ้นแต่ถ้ามาอย่างนี้ แปลว่าไกมันขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นขึ้น ขึ้นยางไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องให้อยู่แบบนี้นะครับมันต้องล็อกแบบนี้ เราก็ต้องใช้เข็มดันไกดันลงไปนะครับ นะครับพอดันแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นฟันเฟืองอยู่ข้างในนะครับผมมันจะเป็นไกเป็น วงกลมนะครับไกตัวนี้จะเป็นไกวงกลมหมุนนะครับ แล้วก็หูนี้สามารถเพิ่มยางได้นะครับเพิ่มยางหลายเส้นให้แรงได้นะครับ ขากว้างอยู่ที่ประมาณห้าเซนนะครับผม สองเซนครึ่งสองเซนครึ่งนะครับห้าเซนบวก บวกอันนี้ไปอีกบวกไอ้ตัวนี้ไปประมาณเซนครึ่งนะครับ ตัววงนะครับ ตัวที่เราไว้มัดยางนะครับบวกไปเซนครึ่ง มันก็ตกอยู่ประมาณ เซนครึ่งเนาะนั้นมันห้าเซนแล้ว เซนครึ่งก็อยู่ที่หนึ่ง สอง สามเซนนะครับเป็นแปดเซนนะครับทั้งหมดความกว้างแปดเซนนะครับ เซนครึ่งบวกเซนครึ่งนะครับเป็นสามเซน ก็เป็นแปดเซนนะครับ ตัวยางก็มัดข้างละเส้นให้แบบนี้นะครับก็มีติดศูนย์หน้าให้นะครับ ติดศูนย์หน้าให้ ครอบไกเป็นครอบไกทองเหลืองนะครับ ราคานะครับราคาพันแปดนะครับผม พันแปดจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ โอนมัดจำก่อนนะครับสองร้อยนะครับผมแล้วก็ ที่เก็บหน้าบ้านก็ไปเก็บอีกพันหกครับ หรือว่าจะโอนหมดเลย ทีเดียวก็ได้นะครับผมหรือจะโอนตอนเสร็จก่อนส่งอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับมันก็จะอยู่มันก็ได้ส่วนลดไปร้อยหนึ่งนะครับ มันจะได้ส่วนลดไปร้อยหนึ่งจากพันแปดก็จะเป็นพันเจ็ดนะครับ ตัวนี้แรงนะครับผมแรง ยิงได้ไกลนะครับ สามารถใส่ลูกเหล็กได้นะครับเป็นงานไม้ประดู่ เพราะว่าเป็นแก่นติดกระพี้นะครับก็จะเป็นขาวๆดำๆบ้างนะครับก็มีเสน่ห์สองมิตินะครับ ช่วงชักนะครับช่วงชักอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมวัดให้ดู นะครับวัดให้ดูนะครับตีไปช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกประมาณนี้นะครับเพราะว่าไกตัวส่งลูกจะมาเกาะตรงที่ไกตรงนี้นะครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ทิ้งปลายไว้ สามสิบเก้าเซนนะครับสามสิบเก้าเซน แล้วก็เดินล่องรางให้ถึงเกือบสุดเลยนะครับ เกือบสุดตรงนี้เลยเผื่อไว้เพิ่มยางหลายเส้นก็จะได้ไม่เคาะกับตรงนี้นะครับ จริงเราจะผ่าหมดไปเลยก็ได้นะครับแต่เราเอาไว้ติดศูนย์นะครับก็เลยไม่ได้ผ่าหมดนะครับ ความยาวรวมๆนะครับทั้งหมดของทั้งด้ามทั้งลำกล้องครับ มันก็อยู่ที่ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เมตรสามสิบห้าเซนนะครับเมตรสามสิบห้าเซนประมาณนี้ นะครับ ก็กระทัดรัดนะครับ ไม่เกะกะไม่ยาวจนเกินไปนะครับไม่เกะกะไม่ยาวจนเกินไป พกพาง่ายครับปืนหนังกระติกก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ เพราะไม่ถึงขั้นแรงมากนะครับเอาไว้ยิงเล่นเป็นเกมกีฬาหรือไว้ล่าอะไรเงี้ยครับ มันไม่เหมือนปืนจริงนะครับผมมันเป็นหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้ใส่ลูกดอกไม่ได้นะครับ อาจจะใส่ได้แต่มันก็ ตัวส่งมันจะลูกลูกค้าก็ต้องเอาไป ไปลองประดิษฐ์เอานะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับ แต่ถ้าใส่ได้มันต้องอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยิงนกนะครับรุ่นยิงนก ยิงนกอย่างเดียวครับยิงนกยิงหนูอะไรได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้มาถ่ายงานรีวิวปืนหนังสติ๊กยิงในลำกล้องนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ